ธรรมบทภาค 8 ตัณหาวรรควรรณนาเรื่อง ปลาชื่อกปิละข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภปลาชื่อกปิละตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า มนุษย์ชัสสะเป็นต้น สองพี่น้องออกบวช ได้ยินว่าในอดีตกาลในการแห่งพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะปรินิพพานแล้วกุลบุตรสองคนพี่น้องออกบวชในสำนักแห่งพระสาวกทั้งหลายบรรดากุลบุตรสองคนนั้นคนพี่ได้ชื่อว่าโสธนะ คนน้องชื่อกปิละ ส่วนมารดาของคนทั้งสองนั้นชื่อว่าสาธนี น้องสาวชื่อปาตนา แม้หญิงทั้งสองนั้นก็บวชแล้วในสำนักภิกษุณี เมื่อคนเหล่านั้นบวชแล้วอย่างนั้นพี่น้องทั้งสองทำวัดและปฏิบัติวัดแก่อาจารย์และพระอุปัชฌายะอยู่วันหนึ่งถามว่าท่านขอรับธุระในศาสนานี้มีเท่าไหร่ได้ยินว่าธุระมีสองอย่างคือคันธธุระหนึ่งวิปัสสนาธุระหนึ่ง ภิกษุผู้เป็นพี่คิดว่า เราจักบำเพ็ญวิปัสสนาธุระ อยู่ในสำนักแห่งพระอาจารย์และพระอุปัชฌายะ5 พรรษาแล้วเรียนกรรมฐานจนถึงพระอรหันต์เข้าไปสู่ป่าพยายามอยู่ก็บรรลุพระอรหัตผล น้องชายเมาในคันธธุระ ภิกษุน้องชายคิดว่าเรายังหนุ่มก่อนในเวลาแก่จึงจักบำเพ็ญวิปัสสนาธุระ จึงเริ่มตั้งคันธธุระเรียนพระไตรปิฎก บริวารเป็นอันมากได้เกิดขึ้นเพราะอาศัยปริยัติของเธอ ลาภก็ได้เกิดขึ้นเพราะอาศัยบริวาร เธอเมาแล้วในความเมาในความเป็นผู้สดับมากอันความทะยานอยากในลาภครอบงำแล้วเพราะเป็นผู้สำคัญตัวว่าฉลาดยิ่ง ย่อมกล่าวแม้สิ่งที่เป็นกัปปิยะ อันคนเหล่าอื่นกล่าวแล้วว่าเป็นอกัปปิยะ กล่าวแม้สิ่งที่เป็นอกัปปิยะว่าเป็นกัปปิยะ กล่าวแม้สิ่งที่มีโทษว่าไม่มีโทษ กล่าวแม้สิ่งไม่มีโทษว่ามีโทษ เธอแม้อันภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักทั้งหลายกล่าวว่าคุณกัปปิละคุณอย่าได้กล่าวอย่างนี้แล้วแสดงธรรมและวินัยกล่าวสอนอยู่ ก็กล่าวว่าพวกท่านจะรู้อะไร พวกท่านเช่นกับกำมือเปล่าเป็นต้นแล้วก็เที่ยวขู่ตวาดภิกษุทั้งหลายอยู่ น้องชายไม่เชื่อพี่ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายบอกเนื้อความนั้นแม้แก่พระโสธนะเถระผู้เป็นพี่ชายของเธอแล้วแม้พระโสธนะเถระเข้าไปหาเธอแล้วตักเตือนว่าคุณกัปปิละก็การปฏิบัติชอบของภิกษุทั้งหลายผู้เช่นเธอชื่อว่าเป็นอายุพระศาสนาเพราะฉะนั้นเธออย่าได้ละการปฏิบัติชอบแล้ว กล่าวคัดค้านสิ่งที่เป็นกัปปิยะเป็นต้นอย่างนั้นเลย เธอมิได้เอื้อเฟื้อถ้อยคำแม้ของท่าน แม้เมื่อเป็นเช่นนี้พระเถระก็ตักเตือนเธอ 2-3 ครั้ง ทราบเธอผู้ไม่รับคำตักเตือนว่าภิกษุนี้ไม่ทำตามคำของเราจึงกล่าวว่าคุณถ้าดังนั้นเธอจักปรากฏด้วยกรรมของตน ดังนี้แล้วหลีกไป น้องชายเสียคนเพราะถูกทอดทิ้ง จำเดิมแต่นั้นภิกษุทั้งหลายผู้มีศีลเป็นที่รักแม้เหล่านั้นทอดทิ้งเธอแล้วเธอเป็นผู้มีความประพฤติชั่ว อันพวกผู้มีความประพฤติชั่วแวดล้อมอยู่ วันหนึ่งคิดว่าเราจักสวดปาติโมกข์จึงถือพัดไปนั่งบนธรรมาสน์ในโรงอุโบสถแล้วถามว่าผู้มีอายุปาติโมกข์ย่อมเป็นไปเพื่อภิกษุทั้งหลายผู้ประชุมกันแล้วในที่นี้หรือ เห็นภิกษุทั้งหลายนิ่งเสียด้วยคิดว่าประโยชน์อะไรด้วยคำโต้ตอบที่เราให้แก่ภิกษุ จึงกล่าวว่าผู้มีอายุธรรมก็ดีวินัยก็ดีไม่มี ประโยชน์อะไรด้วยปาติโมกข์ที่พวกท่านจะฟังหรือไม่ฟัง ดังนี้แล้วก็ลุกไปจากอาสนะ เธอยังศาสนาคือปริยัติของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะให้เสื่อมลงแล้วด้วยอาการอย่างนี้ แม้พระโสธนะเถระก็ปรินิพพานในวันนั้นเอง ในการสิ้นอายุภิกษุกปิละเกิดในอเวจีมหานรกมารดาและน้องสาวของเธอแม้นั้นถึงทิฏฐานุคติของเธอนั่นแล ดาบริภาษภิกษุทั้งหลายผู้มีศีลเป็นที่รักแล้วก็บังเกิดในอเวจีมหานรกนั้นเหมือนกัน โจรเกิดในเทวโลกด้วยอำนาจของศีล ก็ในการนั้น บุคคล500คนทำโจรกรรมมีการปล้นชาวบ้านเป็นต้นเป็นอยู่ด้วยกิริยาของโจร ถูกพวกมนุษย์ในชนบทตามจับแล้วหนีเข้าป่าไม่เห็นที่พึ่งอะไรในป่านั้นเห็นภิกษุผู้อยู่ในป่าเป็นวัดรูปใดรูปหนึ่งไหว้แล้วกล่าวว่าท่านผู้เจริญขอท่านจงเป็นที่พึ่งของพวกข้าพเจ้าเถิด พระเถระกล่าวว่าชื่อว่าที่พึ่งเช่นกับศีลย่อมไม่มีแก่ท่านทั้งหลาย พวกท่านแม้ทั้งหมดจงสมาทานศีลห้าเถิด โจรเหล่านั้นรับว่าดีละดังนี้แล้วสมาทานศีลทั้งหลาย ลำดับนั้นพระเถระตักเตือนโจรเหล่านั้นว่าบัดนี้พวกท่านเป็นผู้มีศีลพวกท่านไม่ควรล่วงศีลแม้เพราะเหตุแห่งชีวิตเลย ความประทุษร้ายทางใจก็ไม่ควรทำ โจรเหล่านั้นรับว่าดีละแล้ว ครั้งนั้นชาวชนบทเหล่านั้นมาถึงที่นั้นแล้วค้นหาข้างโน้นข้างนี้พบโจรเหล่านั้นแล้วก็ช่วยกันปลงชีวิตเสียทั้งหมด พวกโจรเหล่านั้นทำกาละแล้วก็บังเกิดในเทวโลกหัวหน้าโจรได้เป็นหัวหน้าเทพบุตร เทพบุตรถือปฏิสนธิในตระกูลเกวตะ เทพบุตรเหล่านั้นท่องเที่ยวไปในเทวโลกสิ้นพุทธันดรหนึ่งด้วยอำนาจอนุโลมและปฏิโลมในพุทธุปบาทนี้บังเกิดแล้วในบ้านชาวประมง500ตระกูลใกล้ประตูพระนครสาวัตถี หัวหน้าเทพบุตรถือปฏิสนธิในเรือนของหัวหน้าชาวประมง พวกเทพบุตรนอกนี้ถือปฏิสนธิในเรือนชาวประมงนอกนี้ การถือปฏิสนธิและการออกจากท้องมารดาแห่งชนเหล่านั้นได้มีแล้วในวันเดียวกันทั้งนั้นด้วยประการฉะนี้ หัวหน้าชาวประมงให้คนเที่ยวแสวงหาว่า พวกทารกแม้เหล่าอื่นในบ้านนี้เกิดแล้วในวันนี้มีอยู่บ้างไหม ได้ยินความที่ทารกเหล่านั้นเกิดแล้ว จึงสั่งให้ทรัพย์ค่าเลี้ยงดูแก่ชาวประมงเหล่านั้น ด้วยตั้งใจว่าพวกทารกนั่นจักเป็นสหายของบุตรเรา ทารกเหล่านั้นแม้ทุกคนเป็นสหายเล่นฝุ่นร่วมกัน ได้เป็นผู้เจริญวัยโดยลำดับแล้ว บรรดาเด็กเหล่านั้น บุตรของหัวหน้าชาวประมงได้เป็นผู้เยี่ยมโดยยศและอำนาจ กปิละเกิดเป็นปลาใหญ่ แม้ภิกษุกปิละไหม้ในนรกสิ้นพุทธันดรหนึ่งแล้ว ในกาลนั้นบังเกิดเป็นปลาใหญ่ในแม่น้ำอาจิระวดี มีสีเหมือนทองคำ มีปากเหม็นด้วยเศษแห่งวิบาก ต่อมาวันหนึ่ง สหายเหล่านั้นปรึกษากันว่า เราจักจับปลา จึงถือเอาเครื่องจับสัตว์น้ำ มีแหเป็นต้น ทอดไปในแม่น้ำ ทีนั้นปลานั้นได้เข้าไปสู่ภายในแหของคนเหล่านั้น ชาวประมงทั้งหมดเห็นปลานั้นแล้ว ได้ส่งเสียงเอ็ดอึงว่า ลูกของพวกเราเมื่อจับปลาครั้งแรก จับได้ปลาทองแล้ว คราวนี้พระราชาจักพระราชทานทรัพย์แก่เราเพียงพอ สหายแม้เหล่านั้นแล เอาปลาใส่เรือ ยกเรือขึ้นแล้ว ก็ได้ไปสู่พระราชสำนัก แม้เมื่อพระราชาทอดพระเนตรเห็นปลานั้นตรัสว่านั่นอะไร พวกเขาได้กราบทูลว่าปลาพระเจ้าข้า พระราชาทอดพระเนตรเห็นปลามีสีเหมือนทองคำ ทรงดำริว่า พระศาสดาจักทรงทราบเหตุที่ปลานั่นเป็นทองคำ ดังนี้แล้วรับสั่งให้คนถือปลาได้เสด็จไปสู่สำนักพระผู้มีพระภาค เมื่อปากอันปลาพออ้าเท่านั้น พระเชตวันทั้งสิ้นได้มีกลิ่นเหม็นเหลือเกิน พระราชาทูลถามพระศาสดาว่า พระเจ้าข้า เพราะเหตุไรปลาจึงมีสีเหมือนทองคำ และเพราะเหตุไรกลิ่นเหม็นจึงฟุ้งออกจากปากของมัน พระศาสดา มหาบพิตร ปลานี้ได้เป็นภิกษุชื่อกัปปิละ เป็นพหูสูต มีบริวารมาก ในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาค ทรงพระนามว่ากัสสปะ ถูกความทะยานอยากในลาภครอบงำแล้ว ด่าบริภาษพวกภิกษุผู้ไม่ถือคำของตน ยังพระศาสนาของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะให้เสื่อมลงแล้ว เขาบังเกิดในอเวจีด้วยกรรมนั้นแล้ว บัดนี้เกิดเป็นปลาด้วยเศษแห่งวิบาก ก็เพราะเธอชอบบอกพระพุทธวจนะ กล่าวสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าสิ้นกาลนาน จึงได้อัตภาพมีสีเหมือนทองคำนี้ ด้วยผลแห่งกรรมนั้น เธอได้เป็นผู้ด่าบริภาษภิกษุทั้งหลาย กลิ่นเหม็นจึงฟุ้งออกจากปากของเธอด้วยผลแห่งกรรมนั้น มหาบพิตร อาตมภาพจะให้ปลานั้นพูด พระราชาให้พูดเถิดพระเจ้าข้า ลำดับนั้น พระศาสดาตรัสถามปลาว่าเจ้าชื่อกปิละหรือ ปลาพระเจ้าข้า ข้าพระองค์ชื่อกปิละ พระศาสดาเจ้ามาจากที่ไหน ปลามาจากอเวจีมหานรกพระเจ้าข้า พระศาสดาพระโสธนะพี่ชายใหญ่ของเจ้าไปไหน ปลาปรินิพพานแล้วพระเจ้าข้า พระศาสดาก็นางสาธนีมารดาของเจ้าเล่าไปไหน ปลาเกิดในนรกพระเจ้าข้า พระศาสดานางตาปนาน้องสาวของเจ้าไปไหน ปลาเกิดในมหานรกพระเจ้าข้า พระศาสดาบัดนี้เจ้าจักไปที่ไหน ปลาชื่อกปิละกราบทูลว่าจักไปสู่อเวจีมหานรกดังเดิมพระเจ้าข้า ดังนี้แล้วอันความเดือดร้อนครอบงำแล้ว เอาศีรษะฟาดเรือทำกาละในทันทีนั่นเอง เกิดในนรกแล้ว มหาชนได้สลดใจมีโลมชาติชูชันแล้ว พระศาสดาตรัสกปิละสูตร ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงตรวจดูวาระจิตของบริษัทผู้ประชุมกันในขณะนั้น เพื่อจะทรงแสดงธรรมให้สมควรแก่ขณะนั้นจึงตรัสกปิละสูตรในสุตตนิบาตว่า นักปราชญ์ทั้งหลายได้กล่าวการประพฤติธรรมหนึ่ง การประพฤติพรหมจรรย์หนึ่งนั่นว่าเป็นแก้วอันสูงสุด ดังนี้เป็นต้นแล้วได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า ตัณหาดุจเถาย่านทรายย่อมเจริญแก่คนผู้มีปกติประพฤติประมาท เขาย่อมเล่ร่อนไปสู่ภพน้อยใหญ่ดังวานรตัวปรารถนาผลไม้อยู่โลดไปในป่าฉะนั้น ตัณหานั่นเป็นธรรมชาติลามกมักแผ่ซ่านไปในอารมณ์ต่างๆในโลกย่อมครอบงำบุคคลใดได้ ความโศกทั้งหลายย่อมเจริญแก่บุคคลนั้นดุจหญ้าคมบางอันฝนตกรดแล้วเจริญอยู่ฉะนั้น แต่ผู้ใดย่อมย่ำยีตัณหานั่นซึ่งเป็นธรรมชาติลามกยากที่ใครในโลกจะล่วงไปได้ ความเศร้าโศกทั้งหลายย่อมตกไปจากผู้นั้นเหมือนหยาดน้ำตกไปจากใบบัวฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราบอกกับท่านทั้งหลายว่าความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายบรรดาที่ประชุมกันแล้วณที่นี้ ท่านทั้งหลายจงขุดรากตัณหาเสียเถิดประหนึ่งผู้ต้องการแฝกขุดหญ้าคมบางเสียฉะนั้น มารอย่าละลานท่านทั้งหลายบ่อยๆดุจกระแสน้ำระลานไม้อ้อฉะนั้น แก้อัดบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าปมัตตจาริโนความว่าฌานไม่เจริญเทียววิปัสสนามรรคและผลก็ไม่เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติประพฤติประมาทด้วยความประมาทมีการปล่อยสติเป็นลักษณะ อธิบายว่าเหมือนอย่างว่าเครือเถาย่านทรายร้อยรัดรึงรัดต้นไม้อยู่ย่อมเจริญเพื่อความพินาศแห่งต้นไม้นั้นฉันใด ตัณหาก็ฉันนั้นชื่อว่าเจริญแก่บุคคลนั้นเพราะอาศัยทวารทั้งหกเกิดขึ้นบ่อยๆบาทพระคาถาว่าโสปริปละวติหุลาหุลังความว่าบุคคลนั้นคือผู้เป็นไปในคติแห่งตัณหาย่อมเล่ร่อนคือเล่นไปในภพน้อยใหญ่ถามว่าเขาย่อมเล่ร่อนไปเหมือนอะไร แก้ว่าเหมือนวานรตัวปรารถนาผลไม้ ลอดไปในป่าฉะนั้นอธิบายว่าวานรเมื่อปรารถนาผลไม้ย่อมโลดไปในป่ามักจับกิ่งไม้นั้นๆปล่อยกิ่งนั้นแล้วจับกิ่งอื่น ปล่อยกิ่งแม้นั้นแล้วจับกิ่งอื่นย่อมไม่ถึงความเป็นสัตว์ที่บุคคลควรกล่าวได้ว่ามันไม่ได้กิ่งไม้จึงนั่งจับเจ้าแล้วฉันใด บุคคลผู้เป็นไปในคติแห่งตัณหาก็ฉะนั้นเหมือนกันเร่ร่อนไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ย่อมไม่ถึงความเป็นผู้ที่ใครๆควรพูดได้ว่าเขาไม่ได้อารมณ์แล้วจึงถึงความไม่เป็นไปตามความทะเยอทะยาน บทว่ายังเป็นต้นความว่าตัณหาอันเป็นไปในทวารหกนี้ชื่อว่าลามกเพราะความเป็นของชั่ว ถึงซึ่งอันนับว่า วิสัตถิกาเพราะความที่ตัณหานั้นเป็นธรรมชาติซ่านไปคือว่าข้องอยู่ในอารมณ์มีรูปเป็นต้น ด้วยความเป็นดุจอาหารเจือด้วยพิษ ด้วยความเป็นดุจดอกไม้เจือด้วยพิษ ด้วยความเป็นดุจผลไม้เจือด้วยพิษ ด้วยความเป็นดุจเครื่องเจือด้วยพิษ ย่อมครอบงำบุคคลใด ความโศกทั้งหลายมีวัฏฏะเป็นมูลย่อมเจริญยิ่งในภายในของบุคคลนั้นเหมือนหญ้าคมบางที่ฝนตกรดอยู่บ่อยๆย่อมงอกงามในป่าฉะนั้นบทว่าทุรัจจะยังเป็นต้นความว่าก็บุคคลใดย่อมข่มคือย่อมครอบงำตัณหานั่นคือมีประการที่ข้าพเจ้ากล่าวแล้วชื่อว่ายากที่ใครจะล่วงได้ เพราะเป็นของยากจะก้าวล่วงคือละได้ ความโศกทั้งหลายมีวัฏฏะเป็นมูลย่อมตกไปจากบุคคลนั้นคือไม่ตั้งอยู่ได้เหมือนหยาดน้ำตกไปบนใบบัวคือบนใบดอกปทุมไม่ติดอยู่ได้ฉะนั้น หลายบทว่าตังโววัฏามิคือเพราะเหตุนั้นเราขอกล่าวกับท่านทั้งหลาย สองบทว่าพัทธังโวความว่าความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายอธิบายว่าท่านทั้งหลายอย่าได้ถึงความพินาศ ดุจกปิละภิกษุรูปนี้ บทว่ามูลังเป็นต้นความว่าท่านทั้งหลายจงขุดรากแห่งตัณหาอันเป็นไปในทวารหกนี้ด้วยญาณอันสัมปยุตด้วยพระอรหัตมรรค ถามว่าขุดรากแห่งตัณหานั้นเหมือนอะไร แก้ว่าเหมือนผู้ต้องการแฝกขุดหญ้าคมบางฉะนั้น อธิบายว่าบุรุษผู้ต้องการแฝกย่อมขุดหญ้าคมบางด้วยจอบใหญ่ฉันใด ท่านทั้งหลาย จงขุดรากแห่งตัณหานั้นเสียฉันนั้น สองบทคาถาว่า มาโวนะรังวะ โสโตวะ มาโรพัญชิปุณะปุนัง ความว่ากิเลสมาร มรณะมาร และเทวบุตรมาร จงอย่าระรานท่านทั้งหลายบ่อยๆ เหมือนกระแสน้ำพัดมาโดยกำลังแรง ระรานไม้อ้อ ซึ่งเกิดอยู่ริมกระแสน้ำฉะนั้น ในการจบเทศนาบุตรของชาวประมงทั้ง500ถึงความสังเวชปรารถนาการทำที่สุดแห่งทุกข์บวชในสำนักพระศาสดาทำที่สุดแห่งทุกข์ต่อการไม่นานเท่าไร ได้เป็นผู้มีการบริโภคเป็นอันเดียวโดยธรรมเป็นเครื่องบริโภคคืออเนยชาวิหารธรรมและสมาปัตติธรรมร่วมกับพระศาสดาดังนี้แล เรื่องปลาชื่อกปิละจบ